เรียน คณะผู้บริหารแล้วก็สวัสดีคณะครูทุกท่านนะคะ ก็ก่อนอื่นคือครูอยู่ที่นี่ ย้ายมาโรงเรียนโนนสูงศรีธานีเป็นระยะเวลา2 ปีซึ่งที่นี่ให้เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง ที่ ครูคณะครูทุกท่านให้ความเมตตานักเรียนเป็นศิษย์ที่ดีก็ณโอกาสนี้ก็ขอขอบพระคุณคณะครูทุกท่านที่คอยให้คำแนะนำ ในการทำงานทางด้านต่างๆแล้วก็ขอบคุณนักเรียนนะคะที่เป็นลูกศิษย์ที่ดีของครู แล้วก็ถ้าหากมีสิ่งหนึ่งประการใดที่ครู ทำพลาดไปหรือว่าที่ทำไม่ดีที่ทำให้นักเรียนรู้สึกไม่ดีก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วก็สิ่งใดๆที่ดีก็ให้เก็บไว้ในความทรงจำนะคะแล้วก็ขอขอบคุณขอให้นักเรียนทุกท่านทุกคน มีประสบความสำเร็จในการทำงานการเรียนและก็ตั้งใจเรียนเป็นบุตรที่ดีของบิดาและมารดานะคะขอบคุณค่ะ